บอสโจมาแล้วครับผม บอสโจกับเฮียหน่อยนะครับ
พี่น้องเขามากครบกันทุกคนเลย
เมาส์มอยไปก่อนนะ
ใช่ครับ ผู้ใดเดินทางมาในกรุงเทพได้ครับ
โอ้ยอย่างนี้ไปเปิดกรุงเทพเลยฮะ เดี๋ยวจะไปเปิดมากันเมื่อวานเลยเหรอครับ
อันนี้รอไม่ไหวใช่ไหมครับ อ๋อ เอามีคนไหนที่ฟังอีสานไม่รู้เรื่องไหมครับ ยกมือเลยนะครับ
ฟังไม่ได้ครับเดี๋ยวผม translate ให้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมแปลเป็นกลางให้
การเรียนการสอนวันนี้นะครับอาจจะมีภาษาไทยภาษา ภาคกลางภาษาราชการ เดี๋ยวเฮียหน่อยก็จะแปลอังกฤษ
โอ้ได้ทั้งจีนทั้งอังกฤษเลยนะมา
ครับ อันนี้เราพูดทางด้านนอกเนาะ นะครับ แล้วก็มี รุ่นแรกทางด้าน JO1
ไหนเอ่ย
นะครับ JO1 อยู่ข้างนอก นะครับเดี๋ยว ท่านประธานเรียนเชิญท่านประธานนะครับเรียนเชิญท่านประธาน JO1 ครับนี่ผมเมื่อท่านประธานรุ่นแรกนะครับเนี่ย
นี่ฮะ
อันนี้คืออาจารย์น้อยนะครับ JO1 นะครับนี่
พูดอะไรสักหน่อยนะฮะ
ครับ
ยินดีต้อนรับเศรษฐีใหม่ทุกท่านครับ ยกมือขึ้นสูงๆนะครับ มันลอยอยู่กลางอากาศทั้งนั้นเลยครับเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับ คือแม่งหิ่งห้อย หยิบจับมาเข้ากับตัวเองให้ได้นะครับ ให้กำลังใจทุกท่านที่มาวันนี้ครับผม เพื่อนเสียให้บอกผู้เดียวนี่คือเพื่อนขึ้นอย่างนี้แบบ นะครับใครยังไม่เคยทำ YouTube เลย